ไม่รู้ว่าที่ไหนเขากินกันหรือเปล่านะเนี่ย บ้านเรากินกันนะคะ หน่วยบะจี่จ้อเจ้า เฮาจะเด็ดเอาไปนึ่งกับน้ำพริก มันมียางๆ ด้วยนะ ถือว่าเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่ง มันอ่อนนะคะ มันหวานนะ รสชาติมันจะอร่อย อยู่บ้านเรานะไม่อดไม่อยากนะคะทุกคน มีพี่เขาถามมาว่าอะไรอ่ะ <laughs> บางคนเขาก็ไม่รู้นะว่ามันมีต้นของมันอยู่ตรงนี้นะ มันออกโดยธรรมชาติ มาเก็บผักบุ้งนาต่อกันค่ะ คนบ่าเดี่ยวเนี่ยนะ จะหันไปซื้อซะมากกว่านะคะ ที่จะมาเก็บแบบนี้นะคะ แต่ว่าความรู้สึกเฮา เฮาก็ยังมีความรู้สึกว่า เออ เฮาเก็บแบบเนี้ยของธรรมชาติตลอด เฮาก็ได้กิ๋นตลอดเนาะ โดยเฉพาะหน้านี้ค่ะ เขาก็ขึ้นเองธรรมชาติเนาะ บ่มีเจ้าของเจ้า เออ แต่เจ้าของนาเปิ้นบ่ว่าเนาะ เพราะว่าของเป๋นธรรมชาติ ปกติเปิ้นก็จะเอาทิ้งอยู่แล้ว เฮาจะเอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะ ไปผัดใส่น้ำมันหอยกิ๋นกับน้ำพริกกะปิก็ได้เจ้า เอานักหน่อย ได้มาแล้วเจ้า ผักบุ้ง ผักบุ้งหลงเหลง ผักบุ้งนาของแต๊เจ้า เฮาจะไปผัดกับน้ำพริกนะเจ้า จี่จ้อ งาม งามบ่ลอ งามบ่หยัง งามบ่งาม บ่เป๋นปุกเป๋นปวก ก็จะเด็ดเอา พริกแข็ง มันจะมียางนะเจ้า ยางหน่วยบ่าจี่จ้อ ใส่พริกเข้าไป 3 เม็ดละกัน พริกแดง เดี๋ยวเราไปผัดน้ำมันหอยนะคะ นี่ น้ำกระเทียมดองค่ะ สุกแล้วนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงปรุงรสค่ะ เจ้า เฮามากิ๋น อันนี้ผัดผักผักบุ้งนาเนาะ อันนี้ผัดบ่าจี่จ้อเจ้า ไปกิ๋นตวยกั๋นเจ้า กิ๋นกับน้ำพริก